นัดพากินพาเที่ยว อี พี ที่หนึ่ง วันนี้เราจะไปหาเนื้ออร่อยๆกันนะครับ กับร้านแม็กบีฟของจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นอีกหนึ่งร้านเนื้อที่สายบุฟเฟ่ต์ชอบเนื้อนะครับ จะไปรับประทานกัน มีเนื้อมีหมูนะครับ ถ้าเกิดว่าราคาแพงขึ้นกว่านั้นไปหน่อยก็จะมี กุ้งแม่น้ำแล้วก็ปลาแซลมอนด้วยนะครับ แต่ผมก็กินแบบคนเดียวนะครับ ผมก็เลยเอาชุดราคา สี่ร้อยยี่สิบเก้า บาทนะครับ เป็นบุฟเฟ่ต์ได้เนื้อที่ชอบนะครับ เป็นเนื้อโคขุนจากสหกรณ์โคขุนของจังหวัดนครปฐมนะครับผม อันนี้นี่ก็จะน่ากินมาก และนอกจากนั้นของกินเล่นก็ยังมีของที่น่าติดอกติดใจอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมรู้สึกชอบมากเลย แต่ก่อนเขาจะมีปังกระเทียมธรรมดา ตอนนี้เขามีเป็นปังกระเทียมชีสแล้วนะครับ ไปดูหน้าตาเจ้าปังกระเทียมชีสที่ว่านี้กัน นุ่มหนึบชีสยืดหอมนะครับ รสชาติดีมาก แต่กินมากไม่ได้นะครับ เพราะยังไงเราก็ต้องเทใจให้เนื้อนะครับ กับเนื้อดีๆ ตัว ตัวนี้เป็นเนื้อหนอกนะครับ ถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้แวะไปรับประทานเนื้ออร่อยๆ ก็เชิญได้ที่ร้านนี้เลยนะครับ กับแม็กบีฟสาขาร้อยเอ็ด นัดพากินพาเที่ยว อี พี ต่อไปจะไปกินไปเที่ยวที่ไหนก็ช่วยกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ